สวัสดีครับผมเบียงกูลพระรัศมีครับ วันนี้ถือโอกาสวันดีในวันนี้นะครับ ที่เราจะได้รีวิวมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ โดยประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไร การเข้าเรียนของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นอย่างไร และมีความแตกต่างกับมหาวิทยาลัยอื่น ๆ อย่างไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พุทธศักราช 2521 และได้เปิดทำการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษา ในปีพุทธศักราช 2521 ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย ที่มีรูปแบบการเรียนการสอนทางไกลหรือออนไลน์ โดยที่ไม่มีการเรียนการสอนแบบ onsite ยกเว้นบางสาขาที่อาจจะมีการเรียนการสอนแบบ onsite บ้าง แต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ โดยที่การเรียนการสอนในประเทศไทยอาจจะเป็นการแบบออนไลน์ ทางไกลนะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีพวกตำราเรียน ที่เราจะได้อ่านบ้างอะไรบ้างนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเรียน onsite ในมหาลัยเลยนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่ทำให้คนไทยทุกคนได้มีสิทธิ์เข้าการศึกษาในระดับอุดมศึกษาได้ครบทุกคน ซึ่งมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้ริเริ่มในการออกแบบ การเรียนการสอนทางไกลหรือออนไลน์นะครับ โดยดร.ป่วยอึ้งภากรซึ่งเป็นผู้คิดค้นการเรียนการสอนแบบออนไลน์คนแรกของเมืองไทย โดยที่มีวัตถุประสงค์ให้คนไทยที่ไม่สามารถเข้าการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษาในภาคปกติได้มาเรียนรูปแบบออนไลน์โดยที่มีการทำอาชีพตามปกตินะครับ ซึ่งต่อมาทางรัฐบาลไทยเนี่ยได้นำแนวคิด Open University ของดร.ป่วยอึ้งภากรนะครับมาปรับใช้โดยมาปรับใช้ในรูปแบบ Open University ของรัฐ และก็ได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรให้ออกพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 21 โดยที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนาม สุโขทัยธรรมาธิราช ซึ่งอิงพระนามสุโขทัยธรรมราชาตามพระราชอิสริยยศของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้นดำรงพระราชอิสริยยศที่สมเด็จพระเจ้า น้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกไสยเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ซึ่ง เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตาต่อปวงชนชาวไทย ที่พระราชทานระบอบประชาธิปไตยให้แก่คนไทยทุกคน โดยที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงเขียน พระราชหัตถเลขาสละราชสมบัติในวันที่ 2 มีนาคมพุทธศักราช 2477 ใจความว่า ข้าพเจ้าเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิม ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าจะไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้านั้น ให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราษฎร ต่อมาทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยที่อิงแบบมาจากพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฉลองพระองค์บรมขัตติยราชอุศยาภรณ์ทรงพระมาราที่เป็นพระบรมสารีริสลักษณ์จากพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงพระราชทานระบอบประชาธิปไตยให้แก่ปวงชนชาวไทยครับ 2 1 สำหรับการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ ง่ายมากๆเลย โดยที่มีคุณสมบัติดังนี้นะครับ คือจบมัธยมศึกษาปีที่ 3 มัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือเทียบเท่า แล้วก็ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดภูมิลำเนา โดยการเรียนนะครับจะเป็นการเรียนออนไลน์แบบ Open University นะครับ มีทั้งตำราเรียนแล้วก็คลิปต่างๆ ทั้งซีดีวิดีโออะไรอย่างนี้มีหมดนะครับ แล้วก็ no on site ก็คือไม่ต้องมาเรียนที่มหาวิทยาลัย แล้วก็สามารถทำงานประจำได้นะครับ แล้วก็จะมีการจัดสอบทั่วประเทศนะครับ โดยที่การจัดสอบเนี่ยนะครับ จะได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงมหาดไทย แล้วก็มีวิชาเรียนบางวิชานะครับที่จะต้องสอบออนไลน์นะครับ การลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนตามลงทะเบียนได้เลยคือลงทะเบียนตามภาคเรียนนะครับ2ภาคเรียนต่อปี แล้วก็วิชาไหนก็สามารถเลือกวิชาได้ตามที่เราถนัดหรือตามที่เราโอเคมีความสามารถนะครับแต่ระบบเราจะใช้ระบบเหมือนกันที่มหาวิทยาลัยทั่วไปเลยนะครับ ใช้ระบบเหมือนมหาวิทยาลัยทั่วไปเลยนะครับ ส่วนการจบนะครับง่ายมาก แต่อาจจะยากพอควรนิดนึง ต้องมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2.0 ถ้าต่ำกว่านั้นถูก reject หรือไม่ก็ต้องเรียนต่อไปจนกว่าจะจบ จนกว่าจะได้ 2.0 นะถึงจะจบนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในวันนี้ ซึ่งมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็น Open University แห่งแรกและแห่งเดียวของรัฐบาลไทย ซึ่งมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยได้มีการเรียนแบบออนไลน์โดย no on-site นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ เป็นการเรียนที่สามารถทำงานประกอบไปด้วยหรือเรียนประกอบไปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ